ค่ะพี่เดียคือเปอร์เนี่ยก็มีส่งเด็กไปเรียนเป็นเยีย9อะนะคะที่อังกฤษค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ที่จริงตอนเนี้ยก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วง
อืม อืม
admission ของรอบนี้แหละที่จะไปปี 2022
ครับ ครับ
ทีเนี้ยหลายๆที่นะคะเขาจะให้เหมือนเด็กๆเลือกวิชาเลยที่จะเรียนในระดับ IGCSE
อืม
ก็คือเลือกกันตั้งแต่ตอนเยีย 9 เลยเนี่ยแหละ
เนี่ยเปิดเข้า Year 9โรงเรียนก็ถามมาเลยว่า
ใช่ค่ะ เขาถามเลยว่า
คุณจะเลือก IG หรือ GCSE วิชาอะไรบ้าง
ใช่ใช่ค่ะซึ่งทีนี้หลายๆคนผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ย
อ๋อ
ก็สงสัยว่าแบบเฮ้ยให้เลือกเร็วเกินไปไหม
เลือกเลยเหรอ เพราะว่า
พวกอืม
มีความคุ้นเคยว่าในไทยเขาเลือกตอน year ไป year 9คือไปเลือกตอน year 10นั่นแหละอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ไปเลือกเยีย10 นั่นแหละทีนี้เปิ้ลก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วในไทยเขาไม่ได้เลือก IGCSE ในวิชา
งั้น
IGCSE กันในเยีย9เหรอคะ
อ่าฮะ โอเคต้องอธิบายกันว่าโรงเรียนอินเตอร์
ค่ะ
ระบบ UK
ค่ะ
ในไทยเนี่ยเอาเป็นว่าเท่าที่รู้จักเลยนะ จะถามเด็กว่าคุณจะทำวิชา
อืม
IG วิชาอะไรบ้าง
ค่ะ
ตอนประมาณเขาเริ่มถามประมาณเทอม2ไปปลายเทอม เราก็เริ่มไป final คำตอบประมาณเทอม3
อืม
กลางๆแล้วก็ไปเริ่ม IG จริงๆเนี่ยคือตอน year 10
โอ้โหเยีย10เลย
ใช่นี่คือเรื่องปกติของอินเตอร์ในไทยเพราะฉะนั้นก็จะไม่แปลกใจที่บางทีพ่อแม่เขา
ค่ะ
เคยรับรู้มาแบบนี้ แล้วพอส่งเด็กไปเรียนเยีย9
ค่ะ
โรงเรียนแบบดีๆหน่อยจริงๆน่าจะเกือบทุกโรงเรียนที่เราส่งไปอะเนาะ
ทุกเรียนอังกฤษค่ะ
เขาจะถามมาเลยว่าคุณจะทำ IG อะไรบ้างหรือทำ GCSE วิชาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงมันค่อนข้าง common sense เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าจุดในการสมัครเข้า
อืม
โรงเรียนที่อังกฤษเนี่ย
อืม
ก่อน year 9จะเป็น year 7ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
อีกจุดหนึ่งคือ year 9
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าคุณหลุด year 9เจออีกที year
เยีย12เลยขึ้น12 เลยค่ะ
12 ใช่เพราะฉะนั้นช่วงในการเรียน GCSE หรือ IGCSE จริงๆของ UK เนี่ยมันคือ 9 10 11 ใช่ป่ะเออ
อืมใช่ค่ะ 9 10 11 ใช่
ซึ่งถ้าเรา break down จากชัดๆแล้วเนี่ยเราพบว่า year 9เนี่ย เนื้อหาประมาณครึ่งหนึ่ง
ใช่เหมือนเรียน50%เนาะของ
ใช่
IG
year 10 เนื้อหาอีกครึ่งหนึ่ง
GCSE ค่ะ
แล้ว year 11อะครับ
อืม
เทอมแรกเนี่ย มีไว้ revise
อืมใช่ใช่
เทอม 2ใช่ป่ะเทอม2เนี่ยมีไว้ ในการทำ past paper ฝึกทำ past paper
ใช่ใช่ค่ะ
เทอม3สอบ IG
สอบ IG อืม
เพราะฉะนั้นผลงานมันก็เลยดี เพราะทุกอย่างมันถูก
ใช่
plan ไว้แบบนี้ เราลองนึกภาพดูว่า
ใช่
เราไม่ได้อยากจะไอ้นี่เนาะลองไปถามถาม
เขาพูดความเป็นจริง
เราลองถามถามน้องๆดูแล้วกันที่เรียน
<laughs> ค่ะ
แบบ IG เริ่มตอน year 10อะ เชื่อไหมว่าหลายๆคนมากเลยนะ จะสอบ May June เนี่ย year 11 เนื้อหาเพิ่งจบเอาตอน April
กระทันหันแบบปึ๊กเลย
บางทีจบแบบเอออีกสอง topic หลังช่วยไปอ่านเองนะ
อ่า
คือจบ April May สอบหรือ June สอบ เนื้อหาจบแล้วเวลา revise ล่ะ
ไม่มีเวลาเลย
ใช่เวลา revise แบบ <laughs> สิ่งที่เคยเรียนมาแต่ต้นเทอม year 10 หายหมดแล้ว
อืม
นั่นแค่ revise นะ ทำ past paper อีกอะไรที่ไหนมานะครับ
ใช่ค่ะเวลามันเหลือน้อยแค่นี้
เพราะฉะนั้น หรือน้องๆลองสังเกตดูก็ได้ ถ้าอยู่ year 9 year 10 สังเกตไหมว่า ในเอาอินเตอร์ในไทยแล้วกันส่วนใหญ่ รู้สึกไหมว่าเนื้อหาเย9กับเย10อ่ะมันแทบจะทับกันเลยแทบจะทับกันเลย
ทับกันซับซ้อนกัน
ใช่มันเนื้อหามันแทบจะไม่ก้าวไปข้างหน้าเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นก็เหมือนมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่า ความแตกต่างกันของมาตรฐาน หรือว่าถ้า น้องคนไหนได้ไปเรียนเย9โรงเรียนที่อังกฤษเนี่ยเราจะได้
อืม
ไม่ตกใจ
ไม่ตกใจ
กับมาตรฐานที่นู่น
เอาจริงๆ
นะครับ
เด็กๆที่ไปที่นู่นนะคะยังไงตอนสอบตอน
อือฮึ
year 11อะถึงแม้เขาจะไม่มีโอกาสที่จะสอบ
อืม
early หรือว่าทำคะแนนอะไรสอบอย่างเงี้ยก่อนอะทุกๆคนส่วนใหญ่ performance เขาก็ออกมาดีอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่า
ใช่
มันมีการเรียนทบทวน
ใช่ จริงๆมีประเด็นหนึ่งสำคัญมากเมื่อกี้ลืมพูดก็คือว่า การย้ายโรงเรียนในอังกฤษเป็นเรื่องปกติใช่ปะ
อืมใช่
ขยับโรงเรียน rank ขึ้นเพราะว่าอังกฤษมันจะมี Sixth Form College ด้วยใช่ไหมมี 2 ปีสุดท้าย
ใช่ใช่ให้2ปีสุดท้ายค่ะ
ซึ่งจะมีtop top อีกหลายที่ ซึ่งเด็กก็อยากจะแบบ อยากจะไปสอบเข้า
อืม
ไปแข่งกันสอบเข้า โรงเรียนเขาก็ต้องส่งเสริมในการที่จะให้เด็กไปสอบเข้าโรงเรียนดีๆ เพื่อขยับ rank ขึ้นไป
ถูกค่ะ
ซึ่งการสอบเข้าเนี่ยมันเกิดขึ้นในประมาณ ไปปลายเทอม1หรือต้นเทอม2ของ Year 11
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลเนื้อหาที่เรียน
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใช่เนื้อหาการสอบคืออะไรเนื้อหาการสอบมันก็ส่วนใหญ่จาก IGCSE หรือ GCSE นั่นแหละ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
นั่นเหตุผลว่าทำไมเด็กไทยหลายคนไปสอบแข่งเขาใน top top แล้วแบบ เรียนไม่ถึง
ไม่ถึงแล้วก็สอบไม่ติดเสียใจกลับมาเพราะว่ามันไม่ได้จริง
ใช่ใช่เรียน ใช่ใช่ใช่แบบว่ายังเรียนไม่ถึงเรื่องนี้ยังไม่เรียนนั้นเรียนเรื่องนี้ยังไม่เรียนอะไรแบบเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้น แต่ว่าเนี่ยคือมาตรฐานเป็นปกติของที่อังกฤษ
ๆใช่ใช่
ถ้าน้องคนไหนจะไปเย9ที่อังกฤษแล้วเขาให้เลือก IG เลยหรือ GCSE เลย ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องสนใจ
หรือถ้าน้องคนไหนแบบอ้าวอยู่ไทยแล้วนี้ทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเริ่มสตาร์ทได้มาตรฐานเดียวกับเขา
อืมถูกต้องค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับ ก็เริ่มเข้ามาคุยกันเข้ามาวางแผนกับ
ใช่
counselor ที่นี่ได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะจะได้มีอนาคตที่สดใสนะ
ใช่
ค่ะ
ครับผม